นะคะอีกเรื่องหนึ่งต่อเนื่องจากกรณีเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้คนตั้งข้อสังเกตแล้วก็สงสัยหนึ่งในนั้นก็คือว่าที่ทำให้ไฟลุกลามต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายคนหวาดกลัวก็คือเรื่องของสายไฟสายสื่อสารนะคะก็มีนโยบายว่าน่าจะเอาให้ลงดินให้ได้เร็วที่สุดในส่วนนี้ของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะคะเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES วันก่อนเนี่ยท่านก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะก็บอกว่าเอาละในส่วนนี้ก็จะมีการนำเอางบประมาณเนี่ยประมาณ 20,000 ล้านบาทในส่วนของทางรัฐบาลเนี่ยมาช่วยในการที่จะเอาสายสื่อสารเนี่ยลงดินเพื่อความปลอดภัยนะคะเมื่อวานนี้คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี DES ก็พูดถึงการลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT ลงพื้นที่ที่สุขุมวิท 36 นะคะบอกว่าการจัดระเบียบสายสื่อสารเป็นนโยบายที่นายกเนี่ยผลักดันมาโดยตลอดเพราะว่ามีผู้ให้บริการสายสื่อสารหลายรายที่ทำสายเหล่านี้มีเยอะก็จำเป็นต้องจัดระเบียบแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งก็มาจากทางกสทช.ซึ่งปีนี้เนี่ยนะคะจะมีการจัดระเบียบเนี่ยนะคะเอาลงดินเนี่ยประมาณ 39 จุดที่ดำเนินการรวมเส้นทาง 100 กว่ากิโลเมตรโดยการลงพื้นที่ของตนเป็นการเร่งรัดดำเนินการแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่าเราดำเนินการอยู่ที่จุดไหนบ้างแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าถ้าใครเห็นว่าเอ๊ะจุดไหนมีปัญหาเนี่ยแจ้งมาได้เลยที่ทางกสทช.หรือว่ากระทรวง DES นะคะแล้วก็บอกว่าการดำเนินการทั้งหมดต้องใช้เวลาหลายปีค่อยๆทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องของงบประมาณซึ่งตรงนี้ก็มีงบประมาณในส่วนที่ต้องใช้เนี่ยประมาณ 20,000 ล้านบาทซึ่งถือว่าสูงถ้าลงทุนแล้วก็เก็บค่าใช้จ่ายจากภาคเอกชนเจ้าของสายสื่อสารจะเป็นภาระที่จ่ายไม่ไหวรัฐก็เลยต้องมาช่วยในส่วนนี้ค่ะ